ระวังวาจา บางคนก็ไม่สำรวมวาจาของตนนึกว่าตนนั้นมีอิสระที่จะพูดอะไรก็พูดได้ตามประสงค์ แต่แท้ที่จริงแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้วโลกอันนี้มันมีกฎเกณฑ์ มันมีระเบียบอยู่ ก็อย่างว่ามีดีกับชั่ว ถ้าใจดีมันก็พูดดีไป ถ้าใจชั่วมันก็พูดชั่วไป การกล่าววาจานั้นมันเนื่องมาแต่ใจ การกระทำอะไรทางกายก็เหมือนกัน มาแต่ใจหมดนั่นแหละดังนั้นการที่บุคคลจะเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อต่างๆหมู่นี้ได้ เพราะอาศัยฝึกใจนี้ให้รักต่อความจริง แล้วก็ให้นึกถึงว่า คำพูดนี้น่ามันร้ายแรงยิ่งกว่าอาวุธภายนอก มีปืนเป็นต้น เพราะว่าการที่คนเราจะรบกันนั่นด้วยอาวุธยุทธภัณฑ์ มันต้องรบกันด้วยปากซะก่อน ด่ากันไปด่ากันมาเอาแล้วเมื่อมันโกรธขึ้นสุดขีดแล้วก็ทนไม่ไหวแล้วนี่ ก็ยกกองทัพไปห้ามหันกันลงไปถ้าเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็เหมือนกัน ต้องโต้เถียงกันซักก่อนโต้กันไปเถียงกันมาความโกรธมันขึ้นสุดขีดแล้ว ก็เอาแล้วประหัตประหารกันแล้วด้วยอาวุธต่างๆแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้ ไอ้บุคคลที่ไม่เห็นโทษแห่งคำพูด ไม่ระวังไม่เลือกคัดจัดสรรการพูดการจา แล้วนำทุกข์นำภัยมาให้จริงๆนะท่านจึงผูกเป็นคำโคลงไว้ว่า อาวุธใดในพิภพไม่ลบปากแม้น้อยมากฟันฟาดขาดเป็นสิน จะเด็ดร้ายจะขายกินสิ้นไตรภพจบเจรจา ดังนี้ อันนี้มันก็เป็นความจริงอยู่แล้วนะ เป็นความจริงอยู่แล้วดังอธิบายมานั้น ดังนั้นจึงพากันฝึกการกล่าววาจาให้มันดีมันงาม กล่าวแต่คำจริง อย่าไปพูดส่อเสียดให้เขาทะเลาะวิวาทกัน อย่าไปพูดคำหยาบต่อใคร เพราะใครก็ไม่ชอบคำหยาบนี้น่าต้องระวังคำพูดอย่าไปพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล พูดไม่มีเหตุไม่มีผลพูดไม่รู้จักกาลเวลาอย่างนี้มันก็มีโทษเหมือนกันเรื่องมันนะ ให้สำคัญเรื่องการกล่าววาจาให้มากทีเดียวนะ อย่าไปละเลยไป การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานี้ มันต้องมีสติสัมปชัญญะระลึกก่อนเสมอที่จะพูดอะไร อย่าไปวู่วามไปตามอำนาจของกิเลส ต้องยับยั้งใจเสียก่อนเรื่องสำคัญสำคัญที่จะพูดนั้นนะ ถ้าพูดออกไปแล้วมันกระทบกระทั่งกับใคร เป็นทุกข์เดือดร้อนหรือไม่หนอ ก็รู้เท่าหากกำหนดพิจารณานั่นในสังคมนี้ถ้าเราพูดเรื่องอย่างนี้ออกไป มันจะกระทบกระทั่งคนบางคนบางพวกให้เสียใจ เจ็บใจอย่างนี้แล้วก็ไม่พูดมันแหละ ถ้าได้พิจารณาเห็นว่าไม่กระทบกระเทือนใครแหละอย่างนี้ก็จึงค่อยพูดไปอย่างนี้นะ ต้องฉลาดพูดในเวลาเข้าสังคมคนเรานะ อย่าไปพูดตามอารมณ์ตามกิเลส ถ้าพูดตามกิเลสแล้วไม่ได้ บางทีก็ชั่วไปเลวทรามไป